สิ่งหนึ่งที่น่าภูมิใจก็คือ คุณเดชาได้จัดสร้าง หลวงปู่โสรสตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าหลวงปู่โสรสเนี่ย เบื้องหลังความสำเร็จของวัตถุมงคลหลายๆรุ่น คุณเดชาสุภฤทธิ์พิมพวัฒน์เป็นคนจัดสร้าง นะลองฟังจากคุณเดชาหน่อยดีกว่าว่า หลวงปู่โสรสเนี่ย เริ่มเข้าไปหาแล้วไปขอจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ย ปีไหนแล้ว กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยใช้เวลานานขนาดไหนฮะ
หลวงปู่โสฬสนะครับต้องบอกว่าผมเริ่มเข้าไปจัดสร้างวัตถุมงคลท่านตั้งแต่ปี 48 นะครับถึงปี 55 ทั้งหมดก็มี
ครับ
16 พิมพ์ด้วยกันนะครับ
ฮะ
16 พิมพ์ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือนท่านกำหนดให้แค่นั้นฮะเพราะว่าท่านชื่อโสรสก็คือ 16 นะครับก็ผมจัดสร้างวัตถุมงคลท่านทั้งหมด
โอ้
16 รุ่นนะครับ
อ๋อ
16 รุ่นนะครับแล้วก็ คือต้องบอกว่าเป็นพระเกจินอกสายตาต้องบอกว่าตอนนั้นนะครับไม่ว่าเราจะโฆษณาหนังสือพิมพ์หนังสือพระอะไรก็แล้วแต่นะครับวัตถุมงคลท่านก็ยังไม่ได้รับความนิยมนะครับต้องบอกว่าไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่
อ๋อ
ในสมัยที่ท่านยังอยู่นะ
อ๋อ ครับ
แต่เราเชื่อมั่นในบารมีของท่านนะครับเราก็เผยแพร่บารมีท่านมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วเราก็ยังเผยแพร่ตลอดนะครับ
ครับ ครับ
ผมรับปากท่านว่าจะสร้างมณฑปให้ท่านให้แล้วเสร็จนะครับหลังจากท่านมรณภาพจริงๆจะมีรุ่นหนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำแต่ว่ายังไม่ทันได้เริ่มท่านมรณภาพก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ปี55ก็เลยพอหลังจากท่านมรณภาพ ก็เราก็ถือว่าถือสัจจะนะครับว่าจะ
ครับ
ทำมณฑปให้ท่านให้แล้วเสร็จ
ครับ
โดยผมตั้งปณิธานกับตัวเองว่าขอเวลา5ปี
อ่าฮะหลวงปู่โสรสนะหลวงปู่โสรสนะ ยังไงฮะนะ
ผมสร้างวัตถุมงคลท่านตั้งแต่ปี 48 นะครับ
ครับ
48 ถึง 55 นะฮะ
ครับ
ทั้งหมด 16 รุ่นด้วยกันนะครับ
อืม
16 รุ่นด้วยกันนะครับ
นะ 16 รุ่น
ครับ หลังจากท่านมรณภาพผมก็รับปากที่จะสร้างมณฑปเพื่อบรรจุสรีระของท่านนะครับ
อืม
แล้วก็ 5 ปีผมก็ทำสำเร็จนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะว่าเราทำได้ยังไงนะเพราะว่าการจัดทำในช่วงที่ท่านไม่อยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ต้องถือว่าเป็นการที่ ต้องใช้ความใจศรัทธา
อืม
จริงๆนะครับเพราะว่าไม่มีใครที่จะมาทำโดยที่หลังจากท่านมรณภาพแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่มีใครที่จะมาหาทุนเพราะว่าเป็นการหาทุนที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับแต่เรามีความเชื่อมั่น
อืม
ว่าเราทำได้นะฮะเราก็เลย
ครับ
ทำโดยที่รับปากเลยว่าไม่ต้องช่วยหาอย่าด่าก็พอคือทุกคนค้านหมด
อืม
เพราะว่าการทำมณฑปนี้เป็นงานที่ใหญ่มากนะฮะต้องบอกหลายสิบล้านถ้าทุกคนเห็นจะรู้ว่ามณฑปหลังนี้ใช้งบประมาณหลายสิบล้านบาทนะครับหลายสิบล้านบาทกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ
อืม
ซึ่งทำในช่วงขณะที่หลวงปู่ไม่อยู่นี่ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆนะครับ
เหนื่อย
เหนื่อยแต่ผมก็ทำสำเร็จนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งวันที่นำสรีระท่านเข้าในมณฑปต้องบอกว่า ซึ่งเป็นวันการเอานำได้เราได้นำภาพผ้า จีวรพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชนะองค์ปัจจุบันนะ
ครับ ครับ ครับ
ไปเปลี่ยนให้ท่านแล้วแห่จากท่าน
อืม
มาที่ มณฑป
ครับ
เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆต้องบอกเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วเราเห็นเราดีใจเราตื้นใจ
อืม
ต้องบอกว่าน้ำตาเราไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับต้องบอกมีความรู้สึกแบบตื้นตันใจมาก
อ๋อ
หลังจาก มณฑปแล้วเสร็จเราคิดว่าเราจะได้หยุด
ครับ
แล้วท่านก็ไม่ให้เราหยุดอีกนะครับท่านก็ได้ให้เราต้องมาสร้าง
อืม
รูปเหมือนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่ง
ครับ
จัดสร้างบนที่ดินของท่านอีกซึ่งอยู่ด้านหลัง
อืมครับ
มณฑปนะครับด้านทางทิศใต้ซึ่งถ้าทุกคนติดตามเฟซผมก็จะเห็นว่าเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆครับตอนนี้เพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดปราจีนไปแล้วบุรีไปแล้วณเวลานี้นะ
ครับ เห็นว่า คนที่เล่นของหลวงปู่หมุนเนี่ยหันมาให้ความสนใจหลวงปู่โสรสเยอะเลย
ต้องบอกว่า หลวงปู่หมุนเป็นองค์ครูใหญ่นะครับต้องบอกว่าหลวงปู่หมุนนำพานะครับ
อืม
นำพาเพื่อมาให้สะสมวัตถุมงคลหลวงปู่โสรสนะครับซึ่งศิษย์สายตรงหลวงปู่หมุนเนี่ยท่านก็ มาสะสมวัตถุมงคลหลวงปู่โสรสเยอะมากๆนะครับตั้งแต่ปี
ครับ
60 มานี่ต้องบอกว่ากระแสวัตถุมงคลของหลวงปู่โสรสนี้ แรงมากๆต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ทำให้ ค่าบูชาจากหลักร้อยเป็นหลักพันหลักพันเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นหลักแสนหลักล้านณเวลานี้นะครับ
โอ้ฮะมีคนสอบถามผมเรื่องหลวงปู่โสรสเนี่ยนะครับนะบอกว่าหลวงปู่โสรสเนี่ยเก็บได้ไหมนะอนาคตเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
นะแล้วก็นะ พิมพ์ไหนน่าเก็บนะเดี๋ยวมาฟังจากคุณเดชาเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมือนความอัศจรรย์นะครับ เหมือนความอัศจรรย์คุณเดชาก็คงไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนนะครับอย่างนะวัดนี้เนี่ย วันหนึ่งนะครูสลาคุณาวุฒิก็มากราบหลวงปู่โสรสแล้วก็แต่งเพลงให้ นะครับตอนนี้เพลงก็ได้รับความนิยมนะวัตถุมงคลก็ได้รับความนิยมนะครับนะคุณเดชาได้สัมผัสตรงนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรฮะ
ถ้าถามในเรื่องของการสะสมวัตถุมงคลนะครับว่า สะสมได้ไหมนะครับผมบอกได้เลยว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่โสรสสะสมได้ทุกพิมพ์นะครับเพราะว่าเราอย่าไปมองเรื่องมูลค่านะครับแต่ว่าเรามองเรื่องฐานศรัทธาที่เราสร้างเอาไว้ณเวลานี้นะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ฐานศรัทธานะครับ
อืม
นะครับคงจะไม่มีใครที่จะมาสร้างสารศรัทธาไว้ขนาดนี้นะเพราะว่า
อืม
ภาพรวมคนที่จะสะสมวัตถุมงคลเขาต้องมองภาพว่า ฐานศรัทธาของหลวงปู่เยอะแค่ไหน
ครับ
หลวงปู่สลดฐานศรัทธาทั้งไทยและต่างประเทศเยอะมากๆนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราจะทำให้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดปราจีนบุรีและเป็นของประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกก็แล้วแต่เราทำไว้ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับเพื่อรองรับฐานศรัทธาของนักสะสมวัตถุมงคลด้วยและศรัทธาของทุกคนที่จะเดินทางมาที่นี่ด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม
เราทำไว้ดีมากนะครับ
ครับฮะหลายคนอยากจะรู้ก็ถามผมนะฮะว่า นะวัตถุมงคลของหลวงปู่โสฬสเนี่ย รุ่นไหนที่ราคาพีคแล้วก็เก็บกันมากนะราคาไปได้ดีแล้วมีการเล่นหากันมากเดี๋ยวมาฟังจากปากคุณเดชาดีกว่าว่า นะมีรุ่นไหนบ้างอย่างไรนะครับ
ถ้าจะถามว่าราคาที่แรงนะครับต้องบอกว่าเราก็ต้องว่า ไปฟังตามเพลง
อืม
พระเครื่องตามเพลงตอนนี้
ก็เพื่อนตามเพลง
คือที่ผมเอามาประกอบในเพลงก็คือเสมา
ครับ
เจริญพร
ครับ
มังกรพระผงไล่ควาย
อืม อ๋อ
3รุ่นนี้นะครับแพงมากนะครับต้องบอกแพงมากนะครับ
ครับ ก็อยู่ในเพลงที่ครูสลาแต่งด้วย
ครับ ใช่ใช่อย่างอื่นก็จะเป็นพวกอย่างอื่นก็จะมีนะครับเป็นพวกทรงน้ำเป็นพวกปิดตาขี่ไก่โดยทันใจจริงๆวัตถุมงคลท่านน่าสะสมนะครับถ้าอยากจะ
อ๋อ
สะสม ศึกษาก่อนก็เอาลองไปหาหนังสือมาก่อนก็ได้เล่มหนึ่งก็200-300 บาทแค่นั้นเองนะครับมาเป็นข้อมูล
ของหลวงปู่โสฬสนี่มีหนังสือด้วย
มีฮะมี
นะมีหนังสือรองรับอยู่แล้วหนังสือก็มีวัตถุมงคลอยู่ทุกรุ่น
ครับ มีทุกรุ่นครับ ไปศึกษาก่อนได้ครับจะได้ตัดสินใจถูกนะฮะเพราะว่า
อ๋อ
บางคนก็ชอบแบบคนละไม่เหมือนกันนะ
อืม
คนเราชอบไม่เหมือนกันฮะต้องไปดูก่อนนะครับ
เห็นบอกว่าเนื้อทองคำเนี่ย บางรุ่นถึงหลักล้าน
ร้านแล้วครับ
รุ่นไหนครับคุณเดชา
เสมา
เสมา
ครับ
ทะลุล้านแล้ว
สรุปแล้วครับ
โอ้ฮะนะนี่หลวงปู่โสฬสนะ แล้วตอนที่ครูสลาไปเนี่ยคุณเดชา คิดยังไงฮะว่าเอ๊ะทำไมอะไรดลใจครูสลาให้มา
ก็หลวงปู่โสรท่านจะพูดกับผมตลอดนะครับว่าเมื่อถึงเวลาท่านจะจัดนะครับจัดมาจัดคนมาให้มาช่วยงานบุญนะครับ
ครับ
ผมถึงทำงานบุญแบบไม่กลัวเพราะว่า เหมือนกับท่านรู้จังหวะและเวลานะครับท่านจะ
อืม
พอ สังเกตได้เลยว่าเวลาช่วงปัญหาติดๆครับท่านจะนำคนนั้นมาช่วยคนนี้มาช่วยนะพลังบุญท่านจะเพราะพลังบุญที่นี่เป็นพลังบุญจากศรัทธานะครับไม่ท่านไม่ให้เรียกไม่ให้เรียกไม่ให้อะไรก็แล้วแต่ท่านจะไม่ให้เรียกให้ทำบุญด้วยศรัทธานะครับจะทำมากทำน้อยก็เป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับก็เราจะสังเกตได้เลยว่าเวลามี
อืม อืม อืม
ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแต่ วัตถุของท่านหรืออะไรก็แล้วแต่จะชอบสวนทางกันเสมอนะครับ
โอ
จะสวนกระแส้ตลอดนะครับ
อืมฮะฮะฮะ
มันเป็นสิ่งที่ว่าเราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่สุดท้ายท่านก็ให้ทำได้
ครับ
นะครับ
นะช่วง หลวงปู่โสฬสเนี่ยท่านมรณภาพเมื่อปี 2555
ใช่ครับ
ช่วงที่ท่านมรณภาพเนี่ยคุณเดชาก็ได้ดูอยู่ดูใจท่านด้วย
ใช่ครับ
นะแล้วท่านสั่งอะไรไว้ฮะ
ท่านสั่งอะไรไว้ก็ ถามว่าท่านก็อย่างที่บอกครับท่านก็อยากให้ทำมณฑป เรื่องมณฑปนี้ผมถามท่านก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะฮะว่าสร้างตรงไหน
ครับ
ท่านก็ชี้มาทางด้านทิศตะวันออกนะครับที่สมัยกุฏิท่านอยู่นะครับให้สร้างตรงโน้นผมถามก่อนว่าจะสร้างตรงไหน
ครับ ครับ ครับ
นะครับตอนนั้นจะหล่อรูปเหมือนท่านท่านก็บอกไม่ให้หล่อนะฮะเพราะว่ากูยังไม่ตายแกบอกงี้ <laughs> คือถ้ายังไม่ตายรูปเหมือนเท่าจริงท่านจะไม่ให้หล่อนะครับ
อืม ครับโอ้ อ๋อ ฮะ
เพราะท่านจะเป็น เหมือนท่านรู้นะท่านรู้วาระท่านรู้ทุกอย่างนะครับท่านรู้นะครับ
อืม อืมครับครับนะแล้วโครงการในอนาคตคุณเดชาได้วางไว้แล้ว
ครับ
นะ
วางไปเรียบร้อยแล้วครับ
ได้มีการขยายพื้นที่ซื้อ
ซื้อที่เพิ่ม
นะ ซื้อที่เพิ่ม
ครับ
ซื้อที่เพิ่มไปกี่ไร่แล้วตอนนี้
8 ไร่ครับ
8 ไร่
ครับ
นะซื้อเพื่อจะสร้างเป็นอะไรฮะ
ก็เป็นที่จัดสร้างหลวงปู่องค์ใหญ่
อ๋อหลวงปู่สด
บนอาคาร2 ชั้น 3 ชั้นนะฮะ ครับ
อ๋อตอนนี้ปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่
เรียบร้อยแล้วครับปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
รอโควิดซาเราก็อาจจะได้วางศิลาฤกษ์นะ
อ๋องานใหญ่ปกติเตรียมไว้แล้วด้วย
<laughs> ครับ เตรียมไม่เรียบร้อยแล้วครับจริงๆงานใหญ่ผมจะเทวันที่23 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแต่ติดโควิดก็เลยเลื่อนนะครับก็เลยเลื่อนคุณสลาเป็นวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับเป็นวันขอบคุณหลวงปู่นะครับก็ความตั้งใจก็จะเทรูปเหมือนองค์จำลองก่อน
อืม อ่า อืม อ่าคือ อืม ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็อาจจะ วางศิลาฤกษ์นะฮะต้องดูก่อนว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันต้องการต่อเสาเข็มมันต้องใช้เงินเยอะนะฮะถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็ถ้านอกจากการเทรูปเหมือนเท่าองค์จำลองแล้วก็จะมีการวางศิลาฤกษ์ด้วยนะครับถ้าไม่ติดขัดนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้รับปากก็ดูจากสถานการณ์ก่อนตอนนี้
ครับ
นะครับ
หลวงปู่โสรสนะวัดโคกอู่ทองประจันตคามปราจีนบุรีเห็นว่าเป็นสหธรรมิกกับ หลวงปู่บุตรดาด้วย
ใช่ครับ
นะดื่มนมเต้าเดียวกันเลย
ใช่ครับ
นะทำไมถึงไปดื่มนมเต้าเดียวกันคุณเดชาพอจะรู้ไหมฮะ
จริงๆที่รู้ๆมาก็คือหลวงปู่โสฬสกับหลวงปู่บุตรดาท่านเป็นคนบ้านโคกอู่ทองนะครับเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับที่รู้ๆมาคืออย่างนั้นนะครับ
ครับ อ๋อเป็น
ครับ
อ๋อครับนะหลวงปู่โสรสเนี่ยนะครับ ผมได้นำเรื่องราวของหลวงปู่โสรสมาพูดคุยในรายการอยู่หลายครั้งนะครับหลวงปู่โสรสฮะนะหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองนี่ปิดบิวนะวัดโคกอู่ทองประจันตคามปราจีนบุรีนะมีหลายคนถามผมเรื่องว่าจะเก็บแบบระยะสั้นระยะยาวนะครับระยะสั้นนะก็เก็บได้นะครับระยะยาวก็น่าจะเก็บได้เพราะในมณฑปเนี่ยถ้าจะไปดูเนี่ยนะครับตอนนี้เขาพัฒนาไปเยอะมากนะแล้วก็ นอกจากนะในมณฑปแล้วเนี่ยเขายังมีหนังสือนะครับนะพระใหม่เนี่ยปกตินะครับปกติเนี่ยถ้าไม่มีหนังสือรองรับเนี่ยจะไปยากแต่ว่าคุณเดชาวางไว้หมดแล้วก็คือมีหนังสือด้วยรวมเล่มนะหนังสือมีวัตถุมงคลหลายรุ่นอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็นะที่สำคัญเนี่ยที่ภายในมณฑปเนี่ยก็มีพระ ติดไว้หมดเลยนะภายในมณฑปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคุณเดชาที่
ถ้าพูดถึงเป็นกระจกสแตนการ์ดนะครับกระจกสแตนการ์ดก็คือจะเป็น
อยู่ที่
นำเอาวัตถุมงคลทุกรุ่นที่จะสร้าง
ครับ
นะครับมาไว้ให้คนเขารู้ว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับรุ่นไหนบ้างนะฮะ
ครับ
แล้วมณฑปก็จะมีสรีระหลวงปู่ก็จะมี
ครับ
คือตอนนี้ยังเปิดให้เข้ากับนะฮะกับ
ยังเปิดอยู่
เปิดอยู่ไม่ได้ปิดนะครับมีคนหลายคนถามว่าปิดหรือเปล่าไม่ได้ปิดนะแต่เรามีมาตรการในการป้องกันคัดกรอง
ครับ อืมอืม
จำกัดจำนวนคนเข้านะครับว่าไม่ให้เข้าเกินกี่คนกี่คน
อืม อ๋อครับนะ
ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็เปิดแอร์นะมีแอร์เย็นเย็นสบายนะไม่ร้อนนะเข้าไปที่นี่แล้วไม่ร้อนนะครับ
อ๋อ ภายในมีอะไรสำคัญสำคัญบ้างเอาคร่าว
ทุกคน หลักการเข้าไปในมณฑปก็จะมีอยู่5จุดด้วยกันนะครับ
ๆ5 จุดฮะ
คือการ จะมีการกราบเข้ากราบพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ครับ
แล้วก็เข้ากราบพระนาคปรกพระประจำวันเกิดหลวงปู่
ครับ ครับ
นะครับเข้ากราบเสด็จพ่อร 5เสด็จพ่อร9นะครับแล้วก็สรีระหลวงปู่เป็นที่รายการที่5 จุดแล้วก็เสร็จแล้วก็มานั่งรับพลังจักรวาลใจกลางมณฑปหรือจะนั่งตามราศีปีเกิดของตัวเองก็ได้นะครับ
ครับ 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 อ๋อ อื
ซึ่งมีวางระบบเรียกวางระบบฮวงจุ้ยไว้ดีมากที่นี่นะครับ
มครับ ครับมีค่าเข้าชมไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีฟรีหมด
ฟรีหมดแล้วแต่ทำบุญครับ
แล้วแต่ทำบุญ
ครับ
นะวัตถุมงคลมีให้บูชาไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นการทำบุญมากกว่าฮะเพราะว่าเราจะเป็นลูกศิษย์บางคนก็มามอบให้คนร่วมบุญมากกว่านะครับ
การทำบุญ อ๋อให้คนร่วมบุญนะครับนะ
ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ระลึกในการร่วมบุญนะครับ
ครับ
บางคนทำบุญมานะครับ